สบายดียามค่ำพี่น้องว่าสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม บรรยากาศอยู่บ้านใหม่น้องหลีย้อนยุค สูบก๊อก สมัยก่อนกันนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยสูบน้ำ เอาอยู่ได้นางนะเอาอยู่ จะเอาอยู่อย่าอย่านางนะ ไปเก็บไปไปสิพาไปเก็บนี่
เอาท่านว่าอาบน้ำเบิ่งเนี่ย
ไอ้รออยู่กับท่านว่าเด้อ
The Bluetooth device is ready.
<laughs>
มือน้องขาได้นะ
ได้อยู่บ่ผู้จุดบังไฟนะ เออบัดแม่มาอันจังสิอาบน้ำให้ลูก น้องหลีจะได้ยานางก่อนกับ มาแกงหน่อไม้ เจ๊ เหมือนบ่เข่าบ่จัก นี่ก็คือใบยานางน้องเอ้ย นี่เห็นบ่ต้นมันนี่ เครือมันแต่ว่ามันเบิดไปแล้ว มันเหลือส่ำนี้ ใบยานาง เดี๋ยวสิเก็บเอา ใบยานางนะใบใหญ่ๆ เอาเก็บเอานี่ จนเกือบขาดพุตีเดียวนี่นะ พี่มาเอาต้นพี่ค่ะมันเบิดนะ พี่ พี่รีบมาต้นแค่ต้นมะฮุ่งพี่ ทางนัดก็ออกรถใหม่ แม่เพิ่นซื้อให้ ขอให้เด้อยานางอีเด้อ
บ่มีบ่มีบ่มีอะนะ
โอ้เต้นี่ลิตถ้าต่ำมัน โหโหเขาแม่นแท้เลยโห อ่าอยู่สูง
ตอนนี้ผมพ่อหาที่ตอนนี้
บ่บ่ขอกระยาของเฮามีอยู่อยู่เฮือนอันนี้ลิตอยากได้อัน ไปใส่ให้ย่า แกงแกงหน่อไม้ให้ย่า
ขอมาให้เขาเลย นางอีกได้
ได้หั้นแหละสามีก็บ่ขอกระยาเพราะ
ขึ้นเอาขึ้นได้โคกบักหุ่งนั่นขึ้นนะ
อันนี้ก็แม่นไม่ได้พักแกนั่ง
เออแม่น มีแต่ยานางหั้นแหละบ่แม่น
ดอกแกงละไม้
ดอก ไม่เหยียบเอาดูดอกนี่
ขึ้นบืนขึ้นไป
นี่ ยานางนะ เหยียบตอนี่มึงลองลองเหยียบมึงดู แล้วมันอยู่ปลายพอ
ขึ้นบืนขึ้นนั่นน่ะ
<laughs> เออได้อยู่อุ้ยระวังตก เจ้า
ว่าแล้ว
เอออยู่ปลายมันแล้ว
ต้นหุ่งฮักไปเหรอ
<laughs> บ่ฮักที่เหยียบบางกลาง
มา
<laughs> เออซำสิเอาว่ะนี่
ไม่ต้องเสือตั้งนานลงมาเขาไปเขาข้างในกันเอาให้นั่นสิ
บ่ได้
น้าหน่อยให้มันกินกันนั่นนั่น
ยานางยานางเครือแม่นยานางพุ่ม เขียวงามแท้เด้ มาหุงก็เรือหมากเดียวอ่อนต้อนอยู่เบิดแหละ มันก็เก็บดุแน่ก็เลยปรุงขยามพ้นน่ะหลายอยู่ ปรุงหลายเด้เหงามัน ยานาง ใบประดาเพิ่นซื้อ ไปอั่นหลักสามสิบห้า เขาขายต้นยานางก็ซื้อมาปลูก ปลูกไว้ มากินแกงหน่อไม้ มาห้ามนอนพี่มาห้ามบ่ได้เมื่อ พอเมื่อแล้วพอนะ พอกลับแล้ว พอห้ามนะ เมื่อแล้ว บ่ทันเลยอันนั้นเด้ บ่มีไผอยู่
ไปมันสิเมื่อไอ้สาย
ฮะ
บ้านละว่าเหรอ
เออ
เอากระปุ่นให้มันจังหน่อยแล้วมันเรือบ่ไหล
เรือบ่เขาบ่เรือก็บ่ให้ก็ได้
เออเรืออยู่กับยังบ่หลายไปแล้วก็สิแบ่งให้มัน
แต่ก็คันน้ำบ่เรือก็เอาเส้นมันก็ได้เข้าไปตำ บ่บ่ทันเมื่อดอกยังบ่ทันได้กินเบิดนะพอดีแหละซั่นนี่ หลายเติบ เอาบ่ถุงไปใส่น้ำมันน่ะก็ได้มีมีสองถุงเด้ ในแคมใบนะ แม่ย่าก็สิตักอืมข้าวปุ้นให้ น้องหลีแล้วมากินบ้านย่าว่ายัง แม่ย่าบ่ลืมเลยห้องอีแม่น่ะเป็นแม่ย่าเลยเฮาน่ะลืม <laughs> อีแม่เนาะ
จ้อยเหนียวมันไหนก็ได้ <laughs> สบายดีพี่น้อง
โดย
จ้อยมีอย่างกระปุ่นก่อนนี่มันนอนหัวมันกับมันนั่นมันเลยนี่
มันบ่ร้ายก็บ่ให้กัน
อ่อน เออเดี๋ยว ย่างอยู่ในกระตา
อืม ว่าเงินหมอลำเรื่องจะบ่ได้ไปได้เนาะพ่อ
ไปอะไรบรรณวะ
ไปบ่
อืม ม่วนนี่ฉัน เรื่องบรรณวะ
อุ้มขึ้นมาพี่ลูกอุ้มขึ้นมาพี่น้องนั่น
นวัดนั่นเด้ คืออันนี้ม่วนนี่ฉัน
ม่วนอยู่บ่
นวัดนั่นเออม่วนอยู่
ฮับฮับร้านนี่ ขึ้นจ้างลูกขึ้นจ้างขึ้นจ้างโอ้มาแม่อาบน้ำให้บ้าบัดนี้ทำเลย
ไปทางใดเบิด
ทุกอย่างนะ
เออ เด่นจะบอกทางผูกตรงอย่างหูได้พี่เนาะ
อืม
น้ำเล่นน้ำบ่
เอ๊ะเพิ่นยังบ่ทันได้พอ
เอาน้ำก่อน
ตั้งเอาให้ อยากแบ่งให้เราก็ได้ พ่อแม่ก็ได้พอได้ให้เขามาตอนยาเขาเนาะ มาบุญบ้าน อืม ได้เลยขอบคุณใส่น้ำกันนะ น้ำมันไปเลย ไปว่าน้อยขี้ดื้อบ่
น้ำกับตอนกับพ่อมดปัดกัน
<laughs>
เออ พอดีโหลดทิปโล
พอดีอืม อืม
ดื้อแท้ แม่บ่เออน้องแก้วไอ้เนี่ย
หอมพะยายเนี่ยเอ
เออ
อ
เก่งเก่ง
ให้พะยายหอมนะให้พะยายหอมนะ
เก่ง เอาวันใหญ่หอมแก้มแม่
เออ
ไปใจ
ให้ใช้แบบนี้ ฮะ นมยังแซ่อยู่ลูกนมยังแซ่
สี่ใจ
อย่าเปิดไฟ
เออมันบ่ทันนั่นนะครับ
คำซะก่อนลูกคำซะก่อนจักหน่อย
มันยังข้ามนั่นอยู่ โอ้
น้ำจังเปิดมื่อแรกอย่าได้ไปไรงัวแล้วผู้ เท่าไดไปไรงัวแล้ว
อืม
ป้าเอาข้าวปุ้นมาให้อลีดป้า ลองเลาะเล่นป้า อืม
กำลังแพงนี่บ่มากำลังแพงนี่เอาระวังน้องตกตารางเด้
อืม ไป เอาน้องแพ้อยู่บ่
เบิ่งเบิ่ง
คอย
แม่ป้อนลงให้
ให้ยาป้อนเออให้แม่ยายป้อน
มามาแม่ป้อนลง มันแต่หญ้าโลดบ่
เออมันชินเด้
เอา เอาลงลงลง
อ่ะลงเอ
ลงซะก่อน
อลงน้ำเออนัดเด้อ
อะตุ้ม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 กอดดีๆเออ่
นี
นี่กอดเอาพี่
เก่งเก่งเก่ง
กอดเอวคนร้ายเออพี่ตรงพี่เออ
อืม เออ
ไป
เออลงลงรถ ให้น้องย่างเองรถ
ไปเบิ่งไก่
<laughs> ถ้าแบบได้บักม่วงแล้วก็ได้ข้าวปุ้นเนาะให้ย่าน้องหลีด ก่อนกลับบ้าน ค่ำแล้วนี่ เออมาหาวิ่งแล่น ไล่ เออเออแม่มันสิเตะเลยลูกแม่สิเตะเลยลูก
ไปไปหาแม่หาแม่
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ใส่ใส่ จุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มก่อน
แก้ไว้ก่อนเร็ว
หอมแก้มเอ้ยก่อน
ทำแก้ไว้ก่อน
หอมแก้มเอ้ยก่อนหอมแก้มเอ้ยก่อน
จะจะเสียมาให้ไว้หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
หอมแก้มมือกัน หอมแก้มไอ้ดอกก่อน หอมแก้มไอ้ดอกก่อน
ไอ้ดอกข้างหลัง
หอมแก้มไอ้ดอกก่อน กบลงอีกโอ้ย
หอมแก้มหอมแก้ม หอมไปนะ หอมไปนะ ไหนมา
มันอยากได้มาบ่ได้เมื่อดอกหลีด
เบอร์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 
ให้เอ้ยเอาเมื่อลูกให้เอ้ยเอาเมื่อ
เมื่อไรสบายเด้อ เอามาน่ะ ก็ใส่กระสอบเอา
อุ้มมาโลดอุ้มมาโลด
นั่นนี่บ่
ไปเอาเมื่อเลี้ยงเป็นครู จะทุกอย่างที่แล้ว
โอ้ยกับคนนะคนเขา
อ้าว
เออก็ได้ไหมนะ
จ้าสวัสดี ตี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  เออ
ถ้าสีเลี้ยงตัวเดียวเนี่ย
เออ บ่เอาเมื่อรถเอาเมื่อไว้รถ
อืมอืมอืมเออเออเจ็บเจ็บเจ็บ
น่าเฮ็ดเอื้อยละ บาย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 
ไปด้วยไป
บายลูกบายบายอุ้มน้องไว้ อุ้มน้องไว้ ใช้ลูก ใช้ เอ้ยนัดป้อนเข่าไปอยู่พูดเอ้ยเนยกับน้องอาชา ทั้งพ่อนทั้งกินปลาลุงเอ้ยม่วนแห้งโอ้ยหาม่วนบ่ลูก
เออ
ม่วนบ่
แล้วตีนยึกยึกเออ
สบายดีปลาลุงนะแม่
ตกตารางนะลูก
ตกตก
มา
นั่นนั่นนั่นไปเอาเด้อ
เออ
โอ้ย
มันอยากหยอกนะ
บ่ฮะ
โอ้ย
แม่ใหญ่เฮ็ดหยังเด้แม่ใหญ่เด้
โอ้ยเห็ดนัง
เฮ็ดหนัง
เออ เออเผาหนัง
เผาหนังเนาะ เผาหนัง
โนงาม
เผาหนัง
สบายดีพี่โนเผาหนัง
โดยสบายดีค่ำมืดแล้วโดย
กำมืดแล้วนี่ดินี่
อ่ะน้ำพอแล้วเขานะ
ฮะ
อ่ะทุยทุยนะ
ไม่ถ้าไปให้ให้
ทุยทุยนะ
โอ้มาดิมา
ไอ้พ่อใหญ่อุ้มนะว่าเอามากอดข้อแม่
ตัว นี่บ่วะ เออ
นังนัง
นี่บ่เฮ็ดหยังนั่ง
อืม
กินรถซิ่งกินรถซิ่ง
เอิ้นนะครูมาส่งเนาะพยายามมาส่ง
อ่า
ไอ้ครูมาติดปากคือกันกับมึง
ผู้บ่เห็นจับบ่บ่หาม กินรถกินรถ น่าเดี๋ยวจะไปกินรถโอ้ยลูกเขานี่เดี๋ยวกินรถ
เอ
เออ อย่ากินรถ
อขี่รถซิ่งเลยหูจักโลด
เออ
พ่อใหญ่บ่พาไปแล้วเด้แล้วมาสิใช้รถพุ่น
เออสิไปรถผู้
ไอ้ไปขี่รถซิ่งอีกบ่
อืม น้อยๆหากจักควมเนาะ
อืมรู้จักความพ่อใหญ่สิพาไปมันเฮาเว้าหยังนี่รู้จักเบิดแหม
เออ แล้วจังหวัดอ่ะอันอันว่าสิไปวางเว้นนั่นเด้ยังว่าเพิ่นพื้นนะ
อืม อืม
เออ
ดึงขาส่ง
โอ้ว่าดึงแกะขาดึงแขน
ย่อขาแม่ให้แม่
ดึง
แม่พาไป
แม่ให้แม่พาปะ
ค่ำมืดนะ อ๋อพ่อใหญ่พาอุ้มบ่
ดันบ่ให้อุ้มได้เนาะ
อืมอืมท่านบ่ให้อุ้มดอก
เออ
ก็มีขอแลกเปลี่ยน บ้านพี่น้องห้องดอกหยังน้อนี่พี่น้อง
อืม
นี่ ถ้าบ่เอาข้างในมันออกก็ถ้าแม่เบิ่งนี่นี่นี่พี่น้องมันสิเป็นแบบนี้ บ้านพี่น้องห้องดอกหยังน้อคอมเมนต์บอกเฮาได้เด้อพี่น้องแต่ว่าบ้านเฮาห้องดอกแค่ป่ารสชาติออกขมๆเนาะ
แม่น
รสชาติของมัน บ่แล้วก็บ่เคยกินเจ้าเคยกินอยู่บ่โอ้ยบ่เคยแล้วบ่เอาเมื่อก็ยาวะ
เอา
มันขม
อืมอืม ผมกะผู้มากกว่าแซ่
นี่แหละ ซื้อเศร้าบาทพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้นมันนั่นบ่ค่อยเห็นแล้วเนาะ
แม่นบ่มีดอกทางเฮา
เขตทางเฮามีแต่เขตทางอื่นเนาะจ้ะ
ผู้ลงฮอดน้ำผู้ผู้
ปุ่นแนมครับ
มีแต่ทางเขตทางอื่นทางบ้านเฮาบ่มี
พี่มาเลยพี่
หนึ่งกิน
เออเบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ตะกี้มันก็ดอกงามอยู่ขาวงามเนาะแม่
เอ้า ตกตกตกตารางเออตกตารางตกตาราง
อันนี้เรามาแช่น้ำแล้วใส่ทางในมันออก
หาพุ่นไปหาเงินนัดพุ่นเงินนัดลักลี่แล้วฮะ
ไปได้ไหม
กีดพุ่นพุ่นพุ่นลักลี่แล้วไปเด้อไปเด้อ
นั่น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 
ไปเด้อไปเด้อ
จ้า จ้า
กิ๊กจะกิ๊กจะกิ๊กจะ
โอ้อ่านเป็นปิด
อือหันปิดปิดเลย
สบายดีป่ะลุง
โอ้เล่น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 ้
โอ ยเพิ่นน่ะ เด้เพิ่นก็สบายด
เออมันก็สบายดีคือกันีนะเฮ็ดดูนะ แล้วมองก็เฮ็ดคือกัน
สบายดี ป่ะลุง
แล้ว
มาเด้ซะ
เอาดู
เฮ็ดหลายเทื่อแล้วหมอบ่เฮ็ดเด้
ว่าคำเฮ็ดดู
สบายดีป่ะลุงเออ
โอ้ยเอ้ยกาย เป็นไข้เป็นหวัด
บวก
อือ พอกันคลิปหน้าเด้อปะลุงเด้อขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชม
อืม